สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิงค่างแว่นนะคะ อยู่ที่เขาล้อมหมวก ประจวบคีรีขันธ์เนาะพี่น้องมีโอกาสไปเลยเก็บภาพมาให้พี่น้องได้เบิงความน่ารักนะคะ มาเบิงมาเบิงพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อลงมาเด้อ ลงมาลงมา อาหารมาแล้ว
มาเบิงค่างแว่นพี่น้องมีฮอดลูกเบิง แม่กับลูกอยู่นำกัน ลูกตัวสีทอง
จะทำชนะแอคท่าหน่อยเร็ว แอคท่าหน่อยเร็วสู้ๆเร็ว กดไลค์กดไลค์ กดไลค์กดแชร์ <laughs> นั่งสวยๆค่ะอู้ยมีลูก เลย หางสวยแท้
ตัวน้อยคือเยี่ยงเกียร์เลย
<laughs> เนาะคือแห้งเจียว่ะ แห้งเจีย สีทอง สีทอง สีทอง
ฟันเสียแม่อยู่ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง
สีทอง
<laughs> พันยานบ่ได้กินคักเนาะ
ยัง เอ้า ตุ่งบนุ่งเอ้ยเงือดไหล อ้าวโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย มองกล้อง มองกล้องหน่อยค่ะ ไปอีก
เอ้า เดี๋ยวเบิ่งอีหยัง
หมดแล้ว ได้กินตั้งสองอัน
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาหาผู้ใดจะมาอีกบ้าง บ่เตียงมันไว้เด้อหาเดี๋ยวเห็น
<laughs>
เอาเดี๋ยวออก อ่ะน้องเบียวนี่ให้มัน โอ้ย
กินเจ
อ่ะน้องอ่ะ มันหยิบธรรมดา มันหยิบธรรมดาเลย
มันหยิบธรรมดาเด้ล่ะมันบ่หยิบแห้งเด้ล่ะ
อ่ะพ่อ พุ่นพุ่นพุ่นเอาไปให้ตัวอื่นอันนี้มันได้แล้ว อันนั้นเห็นบ่แม่ข้าง
ได้แล้ว
เป็นยังว่า
ได้แล้วขึ้นไปนั่งกินเฉยเลย
เห็นบ่ที่บอกว่าค่างสีทองอ่ะแม่ลูกมันจะคือตัวสีทอง
เออ เอาแล้วอ๋อแล้ววันนี้อันพ่อใหญ่ขึ้นก็สิเป็นสี
สีคือแม่มัน
สีมนมน
สีคือสีมนแบบนี้ดีงามได้อล่ะสีนี่
ฮัลโหล
อย่าเด้ออย่าไปดึงขนมคืนมันเด้อ
โอ้
เอาคือพ่อไปแย่งกับนกล่ะ แสดงว่าเขาอิ่มเด้เนาะ
เอาอยู่
แสดงว่าเขาอิ่มอยู่
แสดงว่าเพิ่นอิ่มเนี่ยว้าว
เพิ่นอิ่มอยู่
โอ้ คือนั่งกินสูงเท่าละนาย ฮะ
มาขอโทษด้วยนะ
ฮะ รถใคร ขออนุญาตยัง
แม่สิมาเห็นมันกินนั่นบักทั่วมันแหงสิ
ขออนุญาตยังเนี่ยฮะ
นั่งเทิงขนาดนั้น
เออกินเฉยเลย อุ้ยนั่งไม่สวยเลย ว้าวโชว์บอ วอวิวอวอวิวอ
เห็นบ่มันหยาดเอากับนกเพราะมันเบิดแล้วก็หยิบ
เอออร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
นั่ง
อร่อยไหม
ไม่ได้ไก่มัน
ไว้ใกล้ติ อร่อยไหม เธอ
ให้เลยให้มันเลย
ให้เลย
ให้มันรวดให้มันรวด
ปล่อยปล่อย
ปล่อยให้มัน
แล้วก็ย่างมาลูก มามา มาถุงนึงแม่บ่ได้ให้น้ำเลยบ่
สองถุง บาดเบิดเลย
พูด ป้าเธอจับมือเดียวก็ขึ้นได้ไหมพุ่นน่ะ
เออหุ่นนะ หุ่นนะ แสดงว่ามันคนมันบ่ค่อยมาช่วงนี้นะ
หิวแต่
มันคือหิวนะจังเลย
เบิ่ง เขาเฮ็ดแม่บ่เนี่ยวิว
ฮะ
เขาสิเฮ็ดแม่ อ่ะแบ่งลูกด้วยแบ่ง
มาคุยกันมาคุยกัน เอาไปซ้ำ จั่งซั้นก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เจอกันคลิปใหม่.